ทุเรียน I love ทุเรียน
ช่วงนี้ คือหิวมากเอาจริงๆเดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดถึง
ค่ะ
ข่าวต่อไปเนี่ยเรามีแฟนคลับนะฮะส่งทุเรียนมาให้คุณปูนกับคุณฟีกินด้วย <laughs>
มโนค่ะ
เดี๋ยวเอามาโชว์ให้ดูเลยงั้นเข้าข่าวเลยดีกว่าคุณปูน
ของเคยจันหรือเปล่า อ่า
ก็คือว่า เรื่องของคุณชาคริตถูกไหม
ใช่
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
อ๋อเรื่องราวของคุณช้างอะนะคะ
จ้าคุณช้างเนี่ยจ้า
ก็ขุนช้างค่ะก็คือคุณชาคริตเนี่ยได้ออกมาประกาศเตือนเลยว่ามีมิจฉาชีพเนี่ยแอบอ้างเป็นตัวแทนจำหน่ายขายทุเรียนเขยจันทร์จนเกิดความเสียหายนะคะต้องบอกว่าช่วงนี้
อืม
ทุเรียนขายดีขายดีนะคะ
ใช
อีกหนึ่งนักแส่ดงหนุ่มค่ะที่ทำไร่ทำสวนนะคะอย่างหนุ่มชาคริตเนี่ยก็ออกมาโพสต์ขายทุเรียนจากสวนของบ้านภรรยาของเขาแต่ล่าสุดนะคะอย่างที่บอกกันไปก็ออกมาโพสต์เตือนนะคะเพราะว่าเนี่ย
ฮะ ครับ
มีการแอบอ้างไงคุณขา
อ่า
โดยคุณชาคริตนะคะระบุข้อความว่าประกาศเตือนภัยเนื่องจากมีมิจฉาชีพทำการแอบอ้างเป็นตัวแทนจำหน่ายพรีออเดอร์ทุเรียนและสินค้าอื่นๆโดยมีการส่งข้อความตรงเข้าไปขายสินค้าทั้งนี้นะคะทางร้านเขยจันทร์แล้วก็เพจเนี่ยบักโพเนี่ยขอประกาศแจ้งเตือนทุกคนให้ระวังมิจฉาชีพที่แอบอ้างโดยลูกค้านะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ไลน์ของเขยจันทร์เนี่ยช่องทางเดียวเลยช่องทางเดียวเท่านั้นนะจ๊ะทั้งนี้นะคะลูกค้าคนไหนอยากจะชิมทุเรียนเขยจันทร์เนี่ยก็ต้องตรวจสอบดีๆก่อนว่าใช่ช่องทางที่หนุ่มชาคริตอะระบุเอาไว้หรือเปล่าก็ต้องบอกว่า
อืม อืม
มิจฉาชีพนี่น่ากลัวมากน่ากลัวถึงขนาดแบบส่งไปทาง บล็อกอะไรวะ inbox
Inbox เออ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 
ของคน ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ใครเล่น
อืม
Facebook เราพูดอะไร Facebook ก็จับความเคลื่อนไหวเราหมดเนาะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่
อืม
ทะลุเข้ามาหาเราได้เลยสวัสดีค่ะ จากเขยจันทร์นะคะรับทุเรียนไหม
อืม อืมอืมอืม
น่ากลัว
คือจริงๆตัวนี้แล้วเนี่ยเราสามารถ setting ในส่วนของเฟซบุ๊กหรือว่าการเข้าไปดูได้นะฮะ
ได
ในโทรศัพ้ท์ของจะมี setting แอปพลิเคชันตรงนี้อยู่นะฮะลองเข้าไป search ดูมันก็จะมีแบบการ setting เพื่อไม่ให้ ข้อมูลที่เป็นเฉพาะส่วนตัวเนี่ยรั่วไหลออกไปนะฮะก็จริงๆแล้วช่วงนี้เข้าใจได้เพราะว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆแต่มิจฉาชีพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือไม่โควิดเนี่ยคือมีมาตลอดนะครับดีนะฮะที่
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
พี่ชาคริตเนี่ยออกมาแจ้งเตือนคือผมว่าหลังจากนี้น่าจะมีอีกหลากหลายรูปแบบแต่อาจจะไม่เป็นข่าวนะฮะก็เฝ้าระวังกันไปให้ ทางเจ้าตัวหรือว่าทางบริษัทที่เราจะซื้อของเองก็ดีต่างๆเนี่ยให้ติดต่อมาเองเนี่ยโดยตรงอย่างที่คุณชาคริตแจ้งไปนั่นแหละ ดีกว่านะครับก็ระมัดระวังกันเข้าไว้